แล้วถ้าพูดถึงสเปคล่ะคุณมีสเปคผู้หญิงไหม
เมื่อก่อน
เคยวาง
มี
ถ้าเกิดว่าพี่ถามผมเมื่อสองปีหรือปีที่แล้วเนี่ย
เออ
ตอบก็จะตอบแบบทุกคนรู้อยู่แล้วผมชอบแบบว่า
อ่า
ผมชอบเจนนี่แบ็คพิงค์
อ่าสไตล์เจนนี่
นะหมายถึงแบบ
หมวยอินเตอร์
หมวย
อ่า
อินเตอร์เฮ้ย
หมวยอินเตอร์
ผมผมต้องสั้นไหมผมถามก่อนผมต้องสั้นไหม
ผมสั้นผมยาวไม่เกี่ยว
ไม่จำเป็นต้องสั้นก็ได้เฮ้ยพี่ สุดยอด
ไม่แต่ที่มันเลือกไม่เคยหมวยอินเตอร์
ไม่ไม่ใช่
อ๋อ
กูบอกให้
ผมหมายถึงผมเข้าใจสไตล์เจนนี่แบ็คพิงคือเขาเป็นสไตล์หมวยอินเตอร์ก็คือ
อ่า อ่
ใช
เป็นสไตล์หม่วยที่มีความ
า
modern
อ่า
เราไปด้วยกันไม่ได้ละ
ไม่ไม่ผมไม่ได้ลายนี้
ไม่ขนาดนี้ลายมึงอะไรกูพี่บาส กูบอกเลย
หมวยหมวยอินเตอร์เนี่ย
ครับผม
เออ
อ่าเป็นเป็นสไตล์นั้นอ่าแล้วที่บอกว่าปัจจุบันนี้ไม่มีสเปคแล้วคืออะไร
ใช่ คือเปลี่ยนเป็นในเรื่องของการแบบว่า เราอยู่ด้วยกันแล้ว บวกทั้งคู่ดีกว่า ไม่ไม่
คุยรู้เรื่อง support ซึ่งกันและกัน
ไม่ไม่ใช่
บวกกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่บวกกันนะ
ต่อยกันทุกวันนี้เหี้ยแม่งมาได้กิน
ไม่ใช่บวกกันนะ หมายถึงแบบว่า
บวกทั้งคู่คือ
สำหรับผมอะทุกวันนี้คือถ้าเกิดว่าอยู่ด้วยกันชีวิตเราต้องดีขึ้นทั้งคู่
อ่า
อ่า
support ด้วยกัน
ไม่มีฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งดีแค่ฝ่ายเดียว
อ่า
อ่าโอเค support ซึ่งกันและกัน
ใช่
อ่า
มาดึงกันขึ้น
แค่นั้นแค่นั้นเลยครับ
อืม มาดึงกันขึ้นไม่ว่าจะเป็นด้านความคิด
อืม
ใช่
อาชีพการงาน
ใช่
นะครับแล้วก็การเป็นอยู่
อืม
ได้ครับ
ผมว่าน่าจะเป็น feel นั้น
ดีขึ้นทั้งคู่นะ
อืม ครับ
สมมติว่าถ้าผมดีคนเดียวแล้วเขาอยู่ที่เดิมผมก็ไม่เอาเหมือนกัน
ก็จะมีการกระตุ้นกันนิดนึงแต่ถ้ากระตุ้นกันแล้วไม่กระเตื้อง
ใช่ ใช่โอ้พี่อีกแล้ว มันต้องกระตุ้น
ถ้า
อ่า
มันต้องกระตุ้น
แนะนำแนะนำว่าถ้ากระตุ้นไม่ติดแนะนำไปที่อาร์ตอาร์ตเขาจะมีเทคนิคของเขา
น่าต้องกระตุ้น
จริงเหรอพี่ป๋อง
ทานตอนท้องว่าง
เขามีตัวเสริมแวะหาเสริมวิตามินครับ
เชื่อพี่
แม่เดี๋ยวเขากำลังมาในมุมแบบว่ากำลังกำลังเข้ากรอบดีๆแล้วพูดก็จะทะลุกรอบ
ทานตอนท้องว่าง
เชี่ย เชี่ยกูว่านี่ on YouTube ไม่ได้แล้วต้อง on cable
ต้องมาเคเบิล local
ใช่
ก็จริงๆก็คืออ่ะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องอะไรลืมละ
กูว่าแล้วเชียวไม่ในในมุมมองอย่างที่บอกไปก็คือเรื่องสเปคปัจจุบันก็ไม่มีแล้วขอเป็น
ครับ
อ่า
ใช่ใช่
เรื่องของการ support มันก็เป็นตามวัยวุฒิที่โตขึ้นนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับสิ่งที่ทำให้ผมไปเปลี่ยนคือโควิดเลยพี่ เป็นอย่างเงี้ยคือโควิดเลย
คือมันทำให้ทบทวนตัวเองหลายอย่างผมว่า
ใช่ใช่คือพออยู่กับตัวเองบ้านผมตรงข้ามบ้านจะมีเด็กอยู่ประมาณสองคน
อ๋อ อืม อืม
อืม
ชื่อมินมินกับติตี้อะไรเงี้ย
อ่าอ่า
น่ารักไหม
แล้วน่ารักมากเป็นผู้ชาย
อ่า
โอเค จบจบแล้วอืม
แล้วมันเป็นไงฮะ
คือแบบว่าถ้าผมเปิดหน้าต่างผมจะเห็นเขาวิ่งเล่นตลอด
อ่
อ่
แล้วผม
า
า
ก็แบบดูบางทีอยู่บ้านก็นั่งทำงานหรือว่าอะไรหันไปดูแล้วแบบ เฮ้ยชีวิตเราแม่งสุดท้ายแม่งแค่นี้เองว่ะ
อ่า
คือแค่เนี้ย
ปงซะงั้น
เอออยู่ดีๆแม่งปงเว้ย
มาแนวโป่งซะงั้นไอ้เหี้ย
คือโควิดอ่ะแม่งทำให้ผมปงเว้ย
เสียงระฆังดังงัง
จริงแล้วคือแม่งแบบแม่งแค่นี้เองอ่ะแล้วคือผมมาชอบลงไปเล่นกับน้องสองคน
เออ
อืม
ยิ่งเล่นผมยิ่งผูกพันกับน้องเขา
ไอสัตว์มึง feel ไหนเนี่ย
เออแล้วแบบกลายเป็นว่าเอ้ยเราอยากซื้อของเล่นให้เราแล้วเราแม่งคิดว่า
เปเด็กเปเด็กหน่อย
เชี่ย ถ้าแม่งเป็นลูกเรานะ โห
นี่ไงเขาก็เลยมี feel อยากมีครอบครัว
ก็เลยพลิกเลยเปิดแบบว่าก็พลิกเลยใช่มือกลองผมก็พลิกเหมือนกัน
อืม เฮ้ยเดี๋ยว
จากหน้ามือเป็นหลังมือ
พลิกไงพลิกพลิกดีขึ้น
เฮียเลยนั้น
รุ่นน้องผมก็พลิกเหมือนกัน
ครับผม
จากที่โอ้โหใช้ใช้จ่ายเรื่องนี้เยอะมาก
จริง
นิ่งเลย
พี่ขนลุกอีกแล้ว
ผมรู้ผม
คุณขนลุกไป
ผมพูดผมพูดเรื่องจริงทั้งนั้นผมไม่เคยโกหก ผมพูดเรื่องจริง
จ่ายมากขึ้นให้ได้มีอะไรที่มากขึ้น
ครับผม
นะครับ
อ่ะถ้าพูดอย่างนี้แล้วพอเราเห็นเนี่ยกิจที่พูดพอเริ่มโตขึ้นวัยวุฒิมากขึ้นเนี่ย
ครับ
วางแผนการอนาคตความรักยังไงอะ หลังจากเนี้ย
หลังจากนี้ไป
คือหลังจากเนี้ยคือจริงๆอะผมรู้สึกว่า ระยะเวลาของคนเราที่จะอยู่ด้วยกันและแต่งงานกันอะจริงๆมันรู้กันภายใน
อ่ะ
สี่ห้า เดือนเนี่ยแหละพี่
จริงเว้ย
อันนี้คือความรู้สึกของผมนะ
มันคือมันคือช่วงเวลาที่ได้พิสูจน์กันเลยนะ
อันนี้ผมเห็นด้วย
คือ
หลายๆอย่าง
อืม
ผม
คือถ้าผ่านจุดนี้ไปได้มันจะยาวเลยเว้ย
ใช่คือผมอะรู้สึกแล้วว่าการที่เรามีความรักในอดีตมา
อืม
แบบดีบ้างแย่บ้างอกหักไปทำไปนอกใจเขาบ้างเนี่ยมันให้เราเรียนรู้ว่าเราชอบและไม่ชอบอะไร
ครับ อืม
แล้ววันที่เราได้เจอคนคนหนึ่งอะพี่จะรู้ทันทีแบบ สามสี่ เดือนพี่รู้เลย
อันนี้ผมเห็นด้วย
ครับ
ครับผม
ถูกต้อง
นี่ผมนี่สองสามวันก็รู้แล้ว
ไอ้เหี้ยเร็วไปครับ
ว่า
เช็ดเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นไม่ได้คู่ชีวิตไอ้เหี้ยแม่อันน่ะเร็วไปแล้วดี
เออ
ใช่
สองวันเร็วไปไม่ผมว่าด้วยวัยวุฒิแหละ
นะครับ ครับ
ครับ
บางทีมันเอามาตัดสินไม่ได้ว่าเฮ้ยไอ้ตอนที่เรารักเขาตอนม หกเนี่ยมันจะต้องพิสูจน์กันสามปีถึง
อ่าใช่
ใช
จะเรียกว่ารัก่แท้
เอาบาง
ใช่
นึกภาพออกป่ะ
คนตามจีบกันเป็นปีอ่ะ
ใช
เอ
มันก็
่
อ
เหนื่อยเกินไปนะครับแล้วเนี่ยโอกาสที่เราจะได้เจอผู้หญิงคนนั้นหรือว่าคนนั้นจะได้เจอเราเนี่ยมันเป็นโอกาสในรูปแบบไหนบ้าง
ประมาณอย่างนั้น เฮียร้องไห้เลยนะ
โห
มีโอกาสไหนบ้างที่จะได้เจอกิจนึกออกปะการจะถึงตัวกิจเป็นยังไง
ผม ผมว่าพอมันเป็นในวัยทำงานแล้วครับมันไม่เหมือนแบบว่าเรานั่งเรียนแล้ว
อืม
sec แบบ sec ไอ้ sec นี้คนนั้น
อ่
เออ
เราเจอ
า
สบตากัน
กันทุกทุกวัน
อ่า
เอ้ยเดี๋ยวเพื่อนขอเบอร์ให้
พุธ
เนี่ย
อะไรอย่าง
อะไรแบบนี้
นี่เป็นปัญหาหลักของ
เงี้ย
แม่งไม่มี
คนโสดนะเว้ย
มันไม่ใช่เว้ยมันไม่ใช่
แล้วพี่แม่งไม่มีแล้ว
มันเป็นปัญหาหลักของคนโสดนะ
แล้ว
หรือว่า
เว้ยเพราะบางทีแม่งอยู่ในรูทีนตัวเอง
ใช่
ใช
อ่ะมันก็เจออยู่
ใช่ใช่
่
แค่เนี้ย
อ่าแล้วเป็นไงทีนี้
ใช่บางทีแบบอ่ะสมมติถ้าเป็นยุคนี้ก็ต้องเจอทางโซเชียล
อืม
อ่ะโซเชียลบางทีเราเจอสิบแปดมงกุฎอีก
ทักไอ จีดีเอ็ม เออ
ก็จริงแม่งไม่ตรงปกอีกแม่งแม่
ไม่ตรงปกอีกเออ
ไม่ไอไอไม่ตรงปกอะไม่ว่าถ้าเราเจอแบบสิบแปดมงกุฎเลยเนี่ย
เออ อ่
อ่าเข้าใจเข้า
คือแบบว่าก็
าแบบ
ใจเข้าใจ
ลำบากเหมือนกันไอ้คุณขำอะไรคุณผู้จัดการ
คุณเคยโดนเหรอ
เฮ้ย
คุณขำอะไร
ไม่แล้วคุณอยู่ในที่เปิดด้วย
ครับ
เออ
มันก็
ใช่
อยู่ที่สว่าง
จะไม่เออที่สว่างนิดนึง
บางทีเราก็แบบโอ้โห เราก็ไม่รู้เลยพี่
อืม
รู้หน้าไม่รู้ใจเลยอ่ะ
เออ
ใช่บางทีรู้ใจแล้วใจมึงจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรเงี้ย
จริง
ก็จริงนะ
ใช่ครับ
โอ้โห
แล้วมันจะเจอกันยังไงวะทีนี้
นั่นแหละ
อันนี้ก็
ผมได้คิดแล้ววะ
ใช่โดน
จังหวะ
ผมเรื่องกิจบันดาลชักพาโดนบันดาลให้มาชักว่าว
ผมเอ้ย
เออกูออก ยูทูบ ไม่ได้แหละไม่ใช่อะไรนะเพราะแม่งเนี่ย
โดน
นี่ไงนี่ไงสัตว์นี่ไง
เออขอไม่เซ็นเซอร์นะกูบอก
กูขอตรงเนี้ยเต็มเต็มเลยนะ
ผม
ชักว่าว
ทุกคนจะงงมากๆเออ
ครับผม ก็นั่นหมายความว่าไม่มีความตายตัวที่จะได้เจอใคร
ผมว่าไม่มีเลยครับ
มีจังหวะตรงไหนก็ตรงนั้นแหละ
ใช่มันอยู่ที่จังหวะเลยบางทีมันเป็นแค่แบบ
โอเค
spark กันแปะแล้วก็
อืมเข้าใจ
อ่า
ติด
ครับ
อ่ะแล้วถ้ามาพูดถึงเรื่องกิจกรรมความรักเวลาที่เรามีแฟนอ่ะเราชอบทำอะไรไปเที่ยวด้วยกันแบบตอนนี้นะไปเที่ยวด้วยกันทำขนมด้วยกันทำอาหารด้วยกันไปกินของร้านอร่อยหรือยังไง
เออ ด้วยความที่วันหนึ่งงานจะต้องแน่นแหละ
เออ
หนึ่งคือ
กิจกรรมหลักๆความรัก
หนึ่งของผมคือหลักๆคือทานข้าว ทานข้าวนี่เป็นกิจกรรมที่ผม
อืม
happy มาก คือ
ต้องเป็นร้านดังไหมหรือไม่จำเป็นขอแค่นั่งได้นั่งทานด้วยกัน
ไม่จำเป็นเลยพี่ ซื้อมากินที่พื้นที่บ้านก็ได้ซึ่ง
อืม อ่า
เออ
ใช่ก็ทำอย่างนี้นะครับแล้วก็ดูหนัง
เออ อืม
เล่นเกมบ้างถ้าเขาเล่น
ครับ
แล้วก็ ไปแบบว่า support กันในการงานสมมุติว่าถ้าเราทำงานเขาว่างเขาก็มา
อืม
อืม
ถ้าเขาทำงานผมว่างผมก็ไป
ก็ไปอ่า
ใช่แล้วก็สุดท้ายก็ staycation ครับหมายถึงแบบว่าย้ายที่ย้ายที่พักเฉย
อืม
ครับ
เปลี่ยนบรรยากาศ
ๆเปลี่ยนบรรยากาศไม่ได้แบบไปเที่ยวขึ้นดอยอะไรเงี้ย
อืม
เฮ้ย
ผมไม่ไหว
มันมีคำว่า staycation จริงๆใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เฮ้ยฟีลนี้ผมก็โอเคนะ
คุณก็เปลี่ยนบรรยากาศบ่อย
เอ้ย
ไม่ใช่
ผมรู้ผมคุณเปลี่ยนบรรยากาศบ่อย
stay
เชียงใหม่คุณก็เอาดอ
จริงเหรอ
นอนเต็นท์
ไม่เดี๋ยว
อ๋อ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 
คือความหมายของการเที่ยวของบางคนมันบางคนอ่ะต้องการสามวันสองคืนต้องการห้าวัน
ใช่
อ่า
แต่บางคนมันมีเวลาแค่นี้
แค่นี้
นะมันต้องการแค่เปลี่ยนที่นอนเปลี่ยนบรรยากาศ
ใช่เปลี่ยนบรรยากาศแค่นั้นเลย
แต่ว่าแต่ว่าไม่เปลี่ยนกลิ่นนะกลิ่นเดิม
ผมผมอยากไปนะ
มึงเข้าใจกูยังมึงเข้าใจ
ผมเข้าใจแล้วพี่
มันทำใจยากเวลาที่มันพูดมีสาระไอ้เหี้ย
ผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้ว
เอาง่ายคือเราแค่ต้องการเปลี่ยนที่นอน
เดี๋ยวนี้
ใช่เปลี่ยนบรรยากาศ
เปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆเติมเติมเต็มความ
เหมือน
สมบูรณ์แบบกันหน่อย
ใช่มันแบบเราไปเที่ยวแหละแต่เราไปพักผ่อน
เออ
แต่ลักษณะกิจคล้ายคล้ายเรา
คล้ายๆกัน
คือมัน work hard ไง
มันทำงานหนัก
ใช่
คือบางทีแม่งวางแผนนะท่านผู้ชมผมวางแผนไว้เดี๋ยวไปแม่งเจ็ดวันเลย
เออ
อืม
road trip ดูที่พักดูที่พักดูที่พัก
ไม่ไหว
เดี๋ยววันเดียว
ใช่ไม่ไหวพี่ไม่ไหวไม่ไหวนอกจากจะเป็นอีเวนต์ใหญ่จริงๆ
อื
จริงจริง
ปีใหม่
ม
จริงอ่า
หยุดกันแบบสิบสี่วันอ่ะไปดิต่างประเทศเจ็ดวันเงี้ย
อืม
อ่
ไปได้
เหมือนเวลา cut season เลยตัด
า
ใช่
เลย
อ่า
คัสซีซั่นแต่ถ้าแบบผมมีวันหยุดสามวันเงี้ย
อืม
อืม
เราก็ไปเที่ยวกันวันเดียวก็พอแล้ว
สมมติจะจีบหญิงเนี่ย
สื่อความในใจ
สื่อความในใจชอบเพลงอะไรจะมอบเพลงอะไรให้เขา
จริงๆผมว่ามันเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ด้วยแหละ
อ่า
อ่า
แล้วชอบเพลงรักสักเพลงหนึ่ง
ถ้าเพลงรักสักเพลงในชีวิตเนี่ยบอกเลยว่าชอบเพลงตัวเอง
เพลงอะไร
ชอบเพลงข้างกัน
อ่า
ใช่ผมชอบ
ของพี่โอมค็อกเทลนะ
ใช่ของพี่โอค็อกเทล
ครับผม
อะไรไม่ใช่นะ
ใช่ ที่ประกอบประกอบโฟคิงนะพี่ ใช่
แม่ยังไปลบไอ้สัตว์
ข้างกัน
ข้างกัน
ก็คือเพลงของเราเองด้วย
ข้างกัน ใช่ใช่คือเพลงเนี้ยมึงตูนเนี่ยเหมือนแบบ
อืม
อืม
ว่าแต่งตอนมีความรัก
อ่
ครับ
แล้วผมเนี่ยอ่านเนื้อเพลงตอนอัด
า
demo อะผมร้องไห้เลย
อ่า
ผมไม่ติดใจคำสุดท้ายที่ตูนมันเขียนขึ้นมาว่าแบบเมื่อเธอครอบครองฉัน
โอ้
คือส่วนใหญ่ความรักเนี่ยเราจะใช้คำว่าเรารักเขา
อืม
อ่า
เรา ครอบครอง
อ่า
แต่มันจะน้อยคนมากที่มีความสุขเมื่อได้เมื่อถูกครอบครอง
อืม
เอาเจ็ดแค่
ใช่ผมผมเลยแบบว่าเอ้ยผมชอบคำนี้ว่ะ
มึงแม่ง
ลึกจริง
ผมชอบสถานะของการที่หมามีปลอกคอ
อืม
ผมชอบตัวเองตอนโดนใส่ปลอกคอ
เอ้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งรสนิยมแปลก
โซ่แซ่ก็
ใช่ใช่ใช่
โซแซมาไหม
ต้องมา
ไม่ใช่แบบนั้น
อ๋อเหมือนก็ชอบ feeling ที่มีคนคอยดูแลเรา
ใช่คอยดูแลหรือว่าคอยสั่ง
ครอบครองเรา
ทำไมไม่กลับบ้าน
คุณชอบ feel นั้นเหรอ
วันนี้เลิกงานเลิกประชุมสองทุ่ม
มึงหายไปไหน
สี่ทุ่มทำไมยังไม่กลับบ้าน
เออ
คุณชอบ feel นั้นเหรอฮะ
<laughs> ทำไมยังไม่กลับบ้าน
อ่ามีติดประชุมนิดนึงฮะครับผม
สาบานเธอกีด กูมีบัตรเครดิตออกจากบ้านแค่ใบเดียวเพราะว่าเงินสามร้อยบาท
บ่อย ครอบปกติแล้ว
อุ้ยอย่างน้อยก็ได้เป็นค่าแรงขั้นต่ำ
เจ้าของกูโหดมากเหมือนกัน
เออในต้องการบอกคอนี้คือถุงครอบหัวเลยฮะ
อ๋อครอบปากด้วย
แต่กิจเขาจะเป็นมุมมองแบบนี้ไง
ก็คือชอบ feeling ของการมีคนคอย
ใช่
ควบคุมนิดนึงเบาๆเบาๆ
บงการ ใช่จะบงการแต่ว่าแบบไม่ไม่ถึงขนาดแบบว่าลุกลามเรื่องส่วนตัว
อืม เออเออเออ
เข้าใจ
อ่ะให้พื้นที่กันให้สเปซกันแต่ว่า
ให้เราอยู่ในกรอบในเกณฑ์
อืม
ผมก็รู้สึกว่าเออถ้าถ้าถ้าเขาสนใจแสดงว่าเขารักเราแค่นั้นเอง
คือโอเคไม่ยุ่งในส่วนตัวเนี่ยเข้าใจได้เนาะ
อืมอืม
แต่มีอะไรที่มุมมองความรักที่คุณแบบห้ามเลยอันนี้ห้ามทำมีไหม
หมายถึงผมห้ามเขาหรือเขาห้ามผม
คุณห้ามเขาที่คุณไม่ชอบต้องห้ามทำอันนี้
เออ
ที่ผมไม่ชอบคือโกหกเลยครับ
ห้าม
คืออะไรก็ได้อย่าโกหก
ทุกคนฮะ
อืม
ใช่คือถ้าโกหกแค่หนึ่งครั้งผมจะไม่เชื่อตั้งตั้งแต่
เข้าใจปะ
ตั้งแต่เออใช่ใช่เพราะมัน
ที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มอ่ะ
ไอเฮียดีเท่าไหนดีเท่าไหนมาก็ไม่รู้เลยมาโกหก
จนถึงตรงเนี้ยผมไม่เชื่อเลย แล้ว
แก้วที่มันร้าง
ครั้งที่
พี่เป็นไร
อะไรอ่ะ ไม่อะไรอ่ะ
เพลงเพลงนี้มันเข้ามาในหัวนะ
อ๋อ อ๋อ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 
แก้วมันร้าวไปแล้ว
อ๋อโอเค
อ่าอ่าอย่างที่บอกชอบอย่างที่บอกคือห้ามโกหกอันนี้ก็สำคัญนะผมว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความรักเลย
เออ
ใช
นะ
ใช่ใช่
่
มีทำมาดีมาร้อยครั้งมาโกหกที่เก้าสิบเก้า หนึ่งถึงเก้าสิบแปดจบ
ใช่ จบจบจริงพี่แล้วก็
พัง
ล้ม
คือผมเป็นคนที่ถ้าเกิดว่าผมแบบไปทำอะไรไม่ดี
อืม
อืม
ครับ
ข้าวจับมือกันไว้นะมีอะไรตายด้วยกันเชื่อกู
ครับผม
แล้วเขาถามผมตอบเลย ผมไม่โกหก
มงเลยใช่ไหม
ผมมงเลย
ไอ้
มอบเลย
ใช่มอบผมมอบแบบพูดออกไปเลย
เหี้ย
แล้วเคยมอบแล้วมันไม่รอดไหม
แล้ว ไม่หลอดบ่อยพี่
ใช่ไหม
บ่อยใช่
มอบแล้วมันก็ไม่รอดไง
บ่อยเลยเหรอเฮ้ยแล้วมัน feel ไหนวะ
ก็นี่ยังไงมันก็มีให้เลือกสองอย่าง คุณจะโกหกเพื่อให้ทุกอย่างมันดีไปหรือคุณจะมอบแล้วพัง
ใช่ ผมมอบเลยผมเป็นคนมอบแล้วพังเลยใช่ครับ
ส่วนใหญ่มอบแล้วพัง
จริงเหรอ
ใช่ครับ
ใช่
คุณคุณอะคุณอะเรื่องมอบรับพังนี่เป็นไงไม่ไม่ที่ผมถามด้วยความอยากรู้จริงๆ
ตามสถานการณ์
เฮ้ยมันทำใจมอบยากมากเลยเว้ยท่านผู้ชมผมเคยเกิดเคสหนึ่ง
ไม่มอบฮะ
มอบไหม
ไม่มอบก่อนตอนแรก
เนี่ย
ภรรยา
พี่ได้มอบตอนนี้แหละ
ภรรยาทำบัตรเครดิตไว้เว้ยแล้วเป็นบัตรเครดิตที่ผมอะรูดจ่ายน้ำมันแล้วบิลก็จะเด้งไปที่เขาเรียกว่าว่า
อ่า ครับ แต่มันขึ้นมาเป็นร้านคิตตี้อะไรไม่ใช่
ไม่ใช่ ผมก็เลยไปทำบัตรแฝง แล้วเวลารับงานก็โอนเงินเข้าบัญชีนี้
อ๋อ อ๋อ
อันนี้มันพูดได้เพราะมันเกิดขึ้นไปแล้วทุกวันนี้
เออเออเออ
ครับผม
มันไม่เป็นแล้ว
ครับผม
เป็นอยู่เปล่าเป็นอยู่เป็นอยู่เปล่า
แต่วันนั้นโง่เสือกเอาบัตรที่เป็นบัตรปกติเนี่ยไปรูดซะ
ครับ ครับ เอา
ก็คือเด้งเข้าไปที่บัญชีเขาว่ามีการใช้จ่ายก็ซื้ออะไรตอนแรกไม่ไม่มีอะไรมันจะอึมครึมก่อนเวลาผู้หญิงเขาจับได้อะมันจะโทรมาก่อน
เรียบ ครับผม
มานิ่ง
ฮัลโหลเธออยู่ไหนอะ เสียงเราจับได้จากเสียงแล้วว่าไอสัตว์แม่งไม่ปกติ
ๆไม่ปกติ เออ
นะ
อย่างแรกก่อนเอ๊ะเธอมีบัตรกสิกรกี่ใบอะ
เอาแล้ว
อ้าวทำไมรู้วะอะไรเงี้ยเริ่มโลกละ
อ่ะเริ่มโลกอันเนี้ยกูมอบไม่ได้นะอันเนี้ยคือกูมอบไม่ได้จริงๆก็มีใบเดียวไงใบของเธอ
เอาแล้ว
เราถามอีกที
โอ้ย
ว่ามีกี่ใบ
ผมให้อีกหนึ่งโอกาส
สอง
แล้วเป็นยังไง
ทำ มอบไอ้เหี้ยที่ค่อยมอบแต่หมายถึงการทำใจมอบครั้งแรกอย่างที่กิจทำมาผมทำไม่ได้เลย
ครับผม
แต่เนี้ยเป็นเรื่องของเรื่องทั่วไป ของกิจเนี่ยน่าจะมอบเรื่องร้ายแรง
แล้วถ้าพูดถึงอ่ะสุดท้ายแล้วพูดถึงเรื่องเครื่องดนตรีบ้างคุณเป็นคนเล่นดนตรีอ่ะ
ครับผม ครับ ครับ
อืม
ถ้าเปรียบเทียบกับผู้หญิงอ่ะคุณเนี่ยเขาเป็นเครื่องดนตรีอะไร
กีตาร์
กีตาร์เพราะ
กีตาร์
กีตาร์
อะไรฮะ
อ่าอย่างแรกเลยกีตาร์มันมีแบบว่าความสวยในเรื่องของสรีระด้วย
รูปลักษณ์ด้วยรูปลักษณ์
อ๋
ใช่
กีตาร์สวย
อ
อ่าอย่างกลองไม่จำเป็นกีตาร์เบสก็ได้ครับอย่าง
อ๋อ ปุ้งปัง
อืม
กลองเนี่ยมันก็
ปุ้งปุ้ง
มันก็มีแค่นั้นแหละ
ปุ้งปุ้งอ่า
นะครับกลมกลมไม่ก็เปลี่ยนสี
อ่า
เหมือนเดิม
อ่า
แต่กีตาร์มันมีทรงหนึ่งมันมีทรงแล้วมันก็มีทั้งความดุเราเล่นแบบดุก็ได้
อ่า
อ่า
อ๋ออ๋อ
เล่นแบบหวานก็ได้
smooth ก็ได้
อ๋อ
ใช่เล่นเศร้าก็ได้
นี่คุณชอบ
เย็ดเ
ใช
หลากหลาย
่
ค
ใช่
กิจสามารถรองรับได้หลายอารมณ์เหมือนกัน
ใช่
ครับผม
พี่พูดอะไรงึมงำงึมงำ อยู่ข้างหูผมตลอดเลย
กิจก็เลยมีกีตาร์หลายอัน
มีตัวเดียว
ครับผมตัวเดียวเลยเอา
ครับผมเขามีตัวเดียวเขาหาตัวเดียว
เอออ่าโอเคโอเค
เออประมาณนั้นเอาโอเคประมาณนี้คืออันนี้คือเป็นมุมมองที่เราไม่ไม่เคยเห็นกิจเลยแม้กระทั่งครั้งนี้เราเคยคุยกันในคุยโม้อวดอ่ะ
เป็นกีตาร์เป็นกีตาร์
ครับผม
ผมก็ไม่ได้ได้ลงลึกเรื่องความรักขนาดนี้
อ่าใช่
โอ้ยถ้าพี่ถามผมตอนนั้นก็ไม่ใช่แบบนี้ว่าโควิดอะทำให้คนเปลี่ยนไปเยอะมาก
อ่าอ่าอ่า
ทั้งมุมมองความคิดใช่มุมมองความคิดแล้วก็ได้เห็นคุณค่าในสิ่งที่ต้องเห็นละ
เหมือนได้อยู่กับตัวเอง โอ้โห
ครับ
เพราะว่าบางทีเราออกไปทำงานเราเจอนู่นนี่นั่นมันหลง
รูทีน
หลงระเริงอะพี่
อืม
อ่า
ถ้าเราแบบไปเจอแบบเราไม่ได้สำรวจเลยพอเราอยู่เราปิดทุกอย่างเนี่ยอันเนี้ยคุณล้วนๆแหละ
อ่า ครับ
รอดไม่รอดอยู่ที่ชีวิตคุณคนเดียวเลย
อ่ะอย่างที่บอกนะพี่อาร์ตท่านผู้ชมครับคืออย่าง
ครับ
เรารู้จักกิจในการทำผลงานให้เราได้รับชมกัน
ครับ
อืม
ได้ฟังกันนะครับอีกมุมมองหนึ่งก็คือมุมมองความรัก
อืม
ที่วันนี้ได้มาถ่ายทอดยังไงขอบคุณกิจมากๆแต่ก่อนวันนี้นะฝากผลงานรวมไปถึงตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างฝากได้หมดเลย
ครับผม
ครับผมก็ตอนนี้ก็ทุกคนน่าจะทราบอยู่แล้วนะครับเกี่ยวกับวง Three Man Down นะครับก็เพลง
อืม ครับ
โอ้ดนตรีอ่ะ
ครับตามวง ไว้ร้อยมันดีขึ้นแล้วกันแล้วเราค่อยมาว่ากันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อถ้าเป็นไปได้ตอนนั้นน่ะที่คุณดูเทปเนี้ยผมอาจจะเริ่มได้เล่นคอนเสิร์ตแล้วก็ได้
ครับ
ก็เจอกันตามหน้าเวทีนะครับส่วนเรื่องเพลงใหม่เนี่ย
เออ ครับ
อืม
เออก็เดี๋ยวรอเป็นซิงเกิลแล้วก็อัลบั้มสองเลย
เออ
ทีเดียวเลยนะครับอาจจะซิงเกิลในปีที่จะปล่อยอาจจะน้อยลง
อืม รอติดตาม
ครับ
ครับ
เราจะไปโฟกัสที่เรื่องอัลบั้มเลย
อ่
อ่
นะครับผม
า
า
ใช่แล้วก็
ช่องทาง
ฝากช่องทางของวง Three Man Down ด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
YouTube เอ่อทุกแพลตฟอร์มเลย Twitter Instagram นะครับแล้วก็ฝากส่วนตัว
อื ม
ส่วนตัวด้วย
ของผมเป็นเพจนะครับ Kittyumbs นะครับอ่านจะอ่านยากนิดหนึ่งนะครับก็เป็นเพจ
กิตติอึม <laughs>
stream เกมไลฟ์สไตล์ทั่วไป
ครับผม
ครับ
นะครับเล่นเกมครับ
อินสตาแกรม
Instagram กับ YouTube
Instagram เหมือนชื่อเหมือนกัน
ชื่อเดียวกันเลย
ใช่
นะครับ
โอเควันนี้ขอบคุณกิตมากครับ
ครับผม
ครับ
ที่เข้า
ครับ
ขอบคุณมากครับนะฮะ
มาแชร์มุมมองความรักกันนะครับแล้วก็ต้อง
ขอบคุณครับ
ใช่
บอกว่าวันนี้ได้มุมมองความรักหลายอย่างมากๆท่านผู้ชม
ครับ
เออสนุก
โตขึ้นตามวัยนะมุมมองความรักเขา
ใช่ฮะ ปีเดียวก็เปลี่ยนได้นะคนเราอืม
ถูกต้อง
ครับ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณกิตมากที่มาให้เกียรติรายการของโสด on sale ของเรา
ครับ
ครับผมครับ
นะครับขอบคุณมากครับกิตครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับยังไงฝากกดติดตามของ MiTH ทุกช่องทางด้วยเช่นเดียวกันนะครับ YouTube Facebook Instagram Twitter TikTok มีหมดเลยฝากกดติดตามกันด้วยแล้วฝากติดตามโสด
อืม
on sale กันต่อด้วยใน อีพีต่อไปจะเป็นใครจะเป็นสาวคนไหนหรือจะเป็นหนุ่มหล่อคนไหนฝากติดตามด้วยวันนี้เราสามคนขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาละท่านผู้ชมครับวันนี้ต้องขอบคุณน้องกิตมากๆนะครับ Kittyumbs นะครับแต่ก่อนจะจากไปวันนี้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราขอบคุณสปอนเซอร์กันหน่อยพี่อาร์ตครับ
ขอบคุณสปอนเซอร์เจ้าใหม่ของเราในปีนี้นะครับ Gaming Gear จาก HyperX ครับ